ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ผึ้งอยากจะมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็กรี๊ดให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าผึ้งนะคะได้ตามหาน้ำหอมแบบว่ามานานมากๆกว่าจะเจอแบบกลิ่นที่ตัวเองชอบนะคะ วันนี้ค่ะ ผึ้งอยากจะมารีวิวนะคะ หรือว่าอยากจะมาบอกความประทับใจของผึ้งที่ผึ้งได้ลองใช้ได้ลองสัมผัสกับกลิ่นนี้แล้ว แล้วก็แบบว่าปลื้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้หอมมากๆ หอมแบบมีเอกลักษณ์มากๆในราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น นั่นก็คือนี่เลย สำหรับ The Hi So นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็น The Aura Hi So เป็นน้ำหอมไฮโซค่ะ ตัวนี้เรียกได้เลยว่าเป็นน้ำหอมไฮโซที่จะช่วยเพิ่มความเสน่ห์อันหรูหราน่าเย้ายวนใจให้เรานั่นเอง บางท่านถามว่า เอ๊ะ กลิ่นน้ำหอมไฮโซเนี่ยมันเป็นกลิ่นอะไร แล้วมันจะไปสู้กับน้ำหอมที่มีราคาหลักพันหลักหมื่นได้หรือเปล่า ผึ้งบอกได้เลยนะคะว่าตั้งแต่ผึ้งได้สัมผัสตัวนี้ บอกได้เลยว่าตัวนี้ช่วยได้จริงๆ ทำให้เรานะคะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้มีกลิ่นที่แบบมีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็หอมติดตัวตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียว ตัวนี้เรียกได้เลยว่าสามารถใช้ได้กับทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกลางวันกลางคืน หรือว่าทำงานต่างๆ โอ้โห ได้มากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับการที่เราฉีดน้ำหอมตอนไปออกงานสังคม เพราะว่าตัวนี้มีกลิ่นไฮโซมากๆ บางท่านถามว่า เอ๊ะ กลิ่นไฮโซเป็นยังไง ผึ้งก็อธิบายไม่ถูกนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกลิ่นที่แบบว่า เป็นกลิ่นแบบ ดอกมะลิแล้วก็ดอกลิลลี่ผสมในตัว แล้วก็ทำให้แบบละมุนมากๆที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุน ได้กลิ่นแล้วไม่แสบคอนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่แก่เหมือนน้ำหอมแบรนด์ดังๆทั่วไปอีกด้วย อยากจะให้ทุกท่านได้มาลองกัน เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมที่แบบ มันติดแน่นทนนานตลอดทั้งวันจริงๆ แล้วก็ให้ความหอมที่แบบไฮโซมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ บอกได้เลยว่าสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา ในเวลาแบบก่อนออกจากบ้าน เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานอย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้รับรองได้เลยว่าถ้าเราฉีดปุ๊บนะคะ ถ้าเราเดินอยู่ ผู้ชายได้กลิ่นต้องหันมามองเราอย่างแน่นอน เพราะว่ากลิ่นตัวนี้หอมมากๆเลย สามารถสู้กับแบรนด์ที่มีราคาหลักพันหลักหมื่นได้จริงๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยสำหรับนี่ The Aura Hi So นะคะ ใครที่บอกว่าอยากที่จะทดลองนะคะ อยากที่จะลองว่ามันหอมขนาดไหน หอมแบบที่ผึ้งแบบ หลงไหลขนาดไหนนี่ ต้องมาลองกันค่ะ ราคาไม่กี่ร้อยเองนะจ๊ะ บอกเลย แล้วก็เราจะได้ทั้งเสน่ห์ที่เย้ายวนใจ แล้วก็น้ำหอมกลิ่นไฮโซตลอดทั้งวัน ติดแน่นทนนานตลอดทั้งวันแบบนี้ ยังไงก็ฝากกันด้วยค่ะสำหรับ The Aura Hi So ใครที่บอกว่ามีความสนใจ เดี๋ยวผึ้งจะแนบรายละเอียดต่างๆไว้ด้านล่างวิดีโอแล้วกันนะคะ นี่ บ๊ายบาย.